การประชุม TBC เมียนมาไทยครั้งที่ 24 ทั้งสองฝ่ายเห็นร่วมเพื่อพัฒนาสัมพันธ์ชายแดนในระดับท้องถิ่นค่ะ พันเอกอำนาจศรีมากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 พร้อมคณะผู้แทนส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางไปยังช่องทางการค้าขายชายแดนบ้านเสาหิน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนเข้าประชุมคณะกรรมการส่วนท้องถิ่นเมียนมาไทย หรือ TBC ครั้งที่ 24 ร่วมกับพันโทเลออง ประธานคณะกรรมการส่วนท้องถิ่นเมียนมาที่ว่าการอำเภอแม่แจ๊จังหวัดบอละแคะ เขตรัฐคยาประเทศเมียนมาซึ่งที่ประชุมทั้งสองฝ่ายเห็นร่วมกันที่จะพัฒนาสร้างความสงบสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชายแดนให้ดีขึ้น ขณะที่ไทยก็ขอให้เมียนมาช่วยผลักดันและยกระดับช่องทางการค้าชายแดนไทยเมียนมาด้านห้วยต้นนุ่นอำเภอขุนยวมให้เป็นด่านถาวร อีกทั้งผลักดันให้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการส่วนท้องถิ่น TBC ระหว่างจังหวัดลางเคอกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อประสานงานแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนรัฐฉานใต้ของเมียนมาติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยได้เร็วขึ้น ส่วนผู้อพยพชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงของไทยในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางเมียนมาก็พร้อมที่จะรับกลับประเทศ